เป็ดกินน้ำยัง
อ่ะเป็ดกินน้ำหรือยังถามเป็ดสิ
ถามเป็ดสิ
เป็ดกินน้ำยัง
เอาเป็ดกินน้ำหรือยังน้องแผ่นดินถามเป็ดนะ
เป็ดมันตอบไหมลูก นี่ไงกินแล้ว
เฮ้ย
กินแล้วลูกเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องกลัวไหม
น้องกลัวตัวตะเข็บนะครับน้องแผ่นดินไปแล้วนะครับ แผ่นดินวิ่งหนีแล้วน้องแผ่นดินก็ ไม่กล้าเดินเอง
พายุมาแล้ว
พายุพัด สวัสดีครับวันนี้ น้องแผ่นดินก็อยู่ที่อรุณฟาร์มนะครับจะพาเพื่อนๆมาทำ กิจกรรมต่างๆกันนะครับวันนี้น้องแผ่นดินก็ อยู่กับซันตาคลอสนะครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากๆเลย ตัวอะไรครับ
ตัวซานตาคลอส
ซันตาคลอสซันตาคลอสลงไปแล้ว
ดิน
ซันตาคลอสลงไปแล้ว
คืออันนี้สิ
ดูอันนี้ขึ้นมาแล้วซันตาคลอสขึ้นมาแล้ว น้องแผ่นดินเข้าไปด้านในกันปะครับ น้องแผ่นดินจะพาเพื่อนๆเข้าไปทำกิจกรรมด้านในกันนะครับ
ไปลูก
ไปกันเร็วครับ ไปกันเลยน้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะครับไปทำกิจกรรมกันนะครับน้องน่านน้ำก็อยู่กับคุณพ่อนะครับ น้องแผ่นดินก็เดินนำไปแล้วนะครับ สถานี เพาะเลี้ยงเห็ดนะครับ น้องแผ่นดินก็จะทำก้อนเห็ดเองนะครับ น้องแผ่นดินกำลังทำนะครับพี่เขาก็สาธิตวิธีการทำนะครับ
อันนี้จะยังไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยไม้ยางพารา แล้วก็ตักใส่เลย
ค่ะ อันนี้ตักใส่กับแม่เร็ว ตักใส่ช่วยกันเร็ว
น้องแผ่นดินกำลังทำก้อนเห็ดเองแล้วนะครับ
ตักใส่เร็ว
น้องแผ่นดินก็ตักช่วยคุณแม่นะครับ
ทำไมมาโดนมือหล่น
โอ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรหล่นลงไปครับ
มีอะไรครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอีกแล้ว
น้องแผ่นดินตักใส่ถุงครับลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเอ่ย แม่ตักจะเต็มแล้วนะ
เรียนแผ่นดินแล้ววันนี้
น้องแผ่นดินก็จะมาหยิบจุกให้คุณแม่นะครับ
จิจุ
เดี๋ยวแม่ตักให้เต็มเลยลูก
ให้แม่ตักให้เต็มก่อนครับ
เขาใส่อย่างนั้นเหรอลูก
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เอาปากถุงขึ้น
นี่แม่จะทำเสร็จแล้วนะแผ่นดิน
คุณแม่ทำใกล้เสร็จแล้วน้องแผ่นดินช่วยหน่อยครับ
แล้วก็รวบปากถุงแบบนี้
น้องแผ่นดินดู
แผ่นดินดูอันนี้มาเสร็จแล้ว
แบบนี้ให้มันแน่นๆ
อันนี้ไปกัน
น้องแผ่นดินทุบให้มันแน่นๆเหมือนคุณแม่ทุบเลย น้องแผ่นดินมาช่วยคุณแม่ทำเร็ว
อันนั้นเราไม่ทำแล้วลูกเราตักได้แล้วลูกอันไหนอ๋อแผ่นดินมาใส่เร็ว
ข้อขวด
ดินใส่แม่ใส่แล้วนะ
น้องแผ่นดินใส่ข้อขวดก่อนเร็ว
แผ่นดินใส่ให้แม่เร็ว
น้องแผ่นดินใส่ให้คุณแม่เลยครับ
ใส่ลงไปตรงนี้
น้องแผ่นดินใส่คอขวดให้คุณแม่แล้วนะคะ
แล้วก็กางปากถุงออก
แผ่นดิน
แล้วก็แกง้างปากถุงออกนะครับแล้วน้องแผ่นดิน
กางปากถุงออก
แล้วก็สวม ฝาที่มีใยผ้าสำลี
ว้าว
มีรถเปิด
อ้าวมีรถบดเหรอไหนครับรถบดนะลูก
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อะไรคุณแม่โชว์หน่อยครับ
แล้วก็จะไปสอนวิธีการเปิดดอก
ไปเปิดไปดูเห็ด
น้องโชว์หน่อยคุณแม่โชว์หน่อยครับ
นี่ได้แล้วนะคะก้อนเห็ดของน้องแผ่นดิน
เห็ดอยู่นี่เห็ดอยู่
ไปดูเห็ด ไปดูเห็ดนี่น้องแผ่นดินก็ได้ก้อนเห็ดมาแล้ว3ก้อนเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเห็ดของน้องแผ่นดินจะมีเห็ดออกมาหรือเปล่าไป
น้องแผ่นดินทำเองนะครับป่ะ
น้องแผ่นดินกำลังหาเห็ดอยู่ข้างใน
น้องแผ่นดินชอบหาเห็ดเหรอลูก
มันไม่มีเห็ดอยู่ในนั้นครับลูกปะ
ป่ะ
ไปเก็บไข่กัน
ไปเก็บไข่ไก่แล้วทีนี้นะ
มาเร็ว
น้องแผ่นดินจะไปเก็บผักนะครับไปเก็บผักก่อนไปเก็บไข่นะครับเพื่อนๆ น้องแผ่นดินก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไปเก็บผัก น้องแผ่นดินก็จะตามพี่เข้าไปเก็บผักนะครับพี่เขาจะพาน้องแผ่นดินไปเก็บผัก
อันนี้ฝากมาก่อน
น้องแผ่นดินตามพี่ไปเร็ว น้องแผ่นดินก็จะตามพี่ไปเลย ระวังสะดุดนะลูกเดินดีๆครับ
โอเค
ก็คือตอนนี้มี green oak กับ red oak นะครับน้องแผ่นดินสามารถเลือกตัดได้
อันไหนต้นใหญ่ลูกหา
3ต้นใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ค่ะ
น้องแผ่นดินตัดได้3ต้นนะครับน้องแผ่นดินจะมาตัดต้นใหญ่นะครับ
นี่ก็ตัดถึงไหมลูกว่าไม่ถึงนะแม่ตัดให้
น้องแผ่นดินเข้าไปตัด
ตัดให้ถึงนี่เลยใช่ไหมคะ
red oak นะครับ
นี่
ว้ายคุณแม่ตัดมาแล้ว1 ต้น
แผ่นดินดูสิ ให้เพื่อนๆดูสิ
น้องแผ่นดินโชว์เพื่อนๆครับ
มันต้น
น้องแผ่นดินมาตัด red oak ครับทีนี้ครับเอาต้นใหญ่ๆนะแม่ให้น้องตัดเอง
อันไหนใหญ่
นี่ครับ
อันนี้หรืออันนี้
นี่ครับ
อันนี้นะ
นี่ครับ
อันนี้ใหญ่กว่านะอันนี้แผ่นดินตัดกับแม่
น้องแผ่นดินก็จะช่วยคุณแม่ตัดนะครับ
อุ้ยอะไรเต็มเลย ตัด
อะไรตะเข็บ
น้องกลัวไหม
น้องกลัวตัวตะเข็บนะครับน้องแผ่นดินไปแล้วนะครับ
นี
แผ่นดินวิ่งหนีแล้ว
่ ต้นเริ่มเล
คุณแม่ได้ต้นเบ้อเริ่มเลยนะครับต้นนี้ครับน้องแผ่นดินจะตัด
ย
green oak ต้นใหญ่
นี่เข้ามาเร็ว
คุณแม่
ต้นนี้ต้นเริ่มเลยจับกับแม่ไหม
น้องแผ่นดิน
ทำไมถึงไม่จับอันนี้ไม่มีลูกอันนี้ไม่มีจับได้มา
อันนี้ไม่มีช่วยคุณแม่ตัดเร็ว
นี่ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีตัวตะเข็บ ได้แล
น้องแผ่นดินก็ตัดอีก้แล้วนะคะ
วต้นเริ่มเล
ต้นเบ้อเริ่มเลย
ย
เก็บอีก
เอ้าน้องแผ่นดินกลัวตะเข็บไปแล้วอีกแล้วครับน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็จะไปรับผักนะครับวันนี้พี่เขาเอามาใส่ถุงให้ น้องแผ่นดินก็ได้ผักมา3ต้นนะครับ
ขอบคุณครับหรือยัง
หนูไปดูไข่
ให้หนูไปดูไข่ ไปดูเต่าด้วยนะมีเต่าด้วยนะมีเต่าด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแผ่นดินขอบคุณครับพี่เขาก่อน
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
ไม่มีตะขาบ
ตะเข็บลูก
ตะขาบด้วยไหม
มีอะไรครับ
อะไร
อยู่ที่ฟาร์ม
ฟาร์ม เป็ดไข่นะครับ
อันนี้ก็เป็นผักที่จะเก็บมานะคะต้นเริ่มเลยเก็บไข่ค่ะ
เต่ามันนอน
เต่านอน แต่ชี้เพื่อนๆดูซิไหนเต่านอนตรงไหน
เต่านอนตรงนี้
นี่อ๋อเต่านอนอยู่ตรงนี้นะคะ
อันนี้เอาตะกร้าไปทำอะไรลูก
แล้วก็ไป
น้องแผ่นดินก็จะเก็บไข่ใส่ตะกร้านี้นะคะ
น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บไข่เป็ดนะครับ
ตรงไหนเอ่ย
เอาเป็ดเต็มเลยน้องแผ่นดินก็จะมาเก็บไข่เป็ด
ดูซิหาซิมีไข่
หาที่รางดิลูกจะซ่อนอยู่ในโพรงลูก
หาส่องเข้าไป นู่นไปส่องไปนู่นเดินไปนู่นมีไข่ไหมเห็นเจอไข่หรือยังเจอไข่ยังเจอไข่แล้ว
น้องแผ่นดินเจอไข่แล้วชี้เพื่อนๆดูซิอยู่ตรงไหน
นะ อยู่ตรงนี้เอาเข้าไปเก็บเลย
อยู่ตรงนี้ น้องแผ่นดิน
โอ้มันจะเหยียบไข่ไหมล่ะลูก เอาเข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไปได้
น้องแผ่นดินเข้าไปได้นะครับ
เก็บไข่ลูกเก็บใส่นะ
เก็บไข่มา1 ฟอง
โอ้ยมด
ไม่มีมดไม่มีมดลูก
2 ฟอง
มีโนน
ไม่มีมดลูก
ไม่มีมดลูกไม่มีมด
นี่ตรงนี้ครับ
สองฟอง ไม่มีไหนเก็บไปสิ
หยิบมาอีกเร็วไม่มีเร็ว
มีตรงนี้ไม่กลัว
น้องแผ่นดินกลัวมด
น้องแผ่นดินกลัวมดนะครับ
เดี๋ยวแม่หยิบให้
คุณแม่ก็จะหยิบ
เดี๋ยวแม่หยิบมาวางตัวหน้าแล้วแผ่นดินหยิบใส่นะ
โอ้ยข้างบน
ข้างบนเป็นหลังคาลูกน้องแผ่นดินหยิบใส่
แผ่นดินครับ เอาไข่ใส่เร็ว
น้องแผ่นดินหยิบใส่ น้องแผ่นดินก็หยิบไข่ใส่แล้วนะครับครบแล้วนะครับ
กี่ฟอง
3 ฟอง
สี่
อ๋อ4 ฟอง
ตรงนี้มีอีกไหมตรงนี้มีอีกไหมแผ่นดิน
คุณพ่อจำผิดนะครับ
มีอีกไหม
อ่า ตรงนั้นก็มีไข่อีกหนึ่งฟองนะ
แผ่นดินเจออีกแล้ว
น้องแผ่นดินไปหยิบมา1 ฟองเลยลูก
ไปหยิบมาหนึ่งฟอง
น้องแผ่นดินกลัว
นี
คุณแม่ก็เก็บไข่มาครบ4
่
ฟองแล้วนะครับ
ฟองแล้ว
เอาไปกันเล
ไป
ย
ไข่
โชว์เพื่อนๆนะครับเก็บไข่มาแล
ได้ไข่มาในแผ่นดิ้นมีเป็ดด้วยนะเนี่ยน้องแผ่นดินเก็บไข่ของตัวนั้นมาเห็นไหมน่ะ
ว
เก็บไข่ของเป็ดมา
น้องแผ่นดินเก็บไข่เป็ดมานะครับ
ดูซิมีเป็ดเต็มเลย
กำลังลอยน้ำอยู่เลย
ไป
อันนี้ก็เล่นน้ำอยู่ขึ้นมานะครับเป็ด
มีเป็ด
มีน้ำพุด้วยแผ่นดิน
มีเป็ดสีขาวด้วย
ไป
ป่าน้องแผ่นดินครับป่า
นี่เอาไข่ให้พี่เขาเลย
เอาใส่พี่เขาเก็บให้ครับ
ว่าจะเอาไปเจอ
เอาไปต้ม เอาไปต้ม
น้องแผ่นดินก็ได้ไข่มา4 ฟองนะครับ เสียงอะไรลูก
เป็ด
เสียงเป็ดรักกับๆเลย
แผ่นดินขอบคุณครับก่อนเลย
ขอบคุณครับเร็ว
ครับ
ขอบคุณครับน้องแผ่นดินก็รับไข่เป็ดมาแล้วนะครับคุณแม่เก็บให้ครับ
มาเดี๋ยวแม่ถือให้มันจะแตก น้องแผ่นดินลืมอะไรหรือเปล่า
สีเลย น้องแผ่นดินดู เป็ดกินอาหารนะครับ น้องเป็ดกำลังกินอาหารกันสนุกเลย น้องแผ่นดินทำไมหมูตัวนี้มันนอนอย่างนี้ลูก ทำไมหมูตัวนี้มันนอนอย่างนี้
หมูมันขึ้นไปนอนบนตัวเพื่อน
ทำไมอันนี้ไม่มี
ไหนครับ
เอาเป็ดไม่มีขาเหรอลูก
อะไรลูก
นี่เป็ด
เป็ดมันเป็นอะไร
เป็ดนี้
มีขาแล้วมานั่งมันก็ไม่เห็นขามันเลย
นี่ขาอยู่
อ๋อเห็นขาแล้วเหรอลูก
ขาดินนั่งลง
อ๋อ
เว้ย
น้องแผ่นดินก็จะหาขาเป็ดนะครับ เจอไหมลูก
เจอ
เจอไหนเจอไหน
ขาเป็ดครับ
อ๋อขาเป็ด
เป็ดกินน้ำยัง
อ่ะเป็ดกินน้ำหรือยังลูกถามเป็ดสิ
ถามเป็ดสิ
เป็ดกินน้ำยัง
เอาเป็ดกินน้ำหรือยังน้องแผ่นดินถามเป็ดนะ
เป็ดมันตอบไหมลูก นี่ไงกินแล้ว
เฮ้ย
กินแล้วลูกเห็นไหม <laughs> ฝ่าน้องแผ่นดินฝ่า
ทำกระเป๋าอยู่ตรงไหนเนาะเดินมาสิ
น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆไปทำกระเป๋าพิมพ์ลายนะคะ
โห ได้ไข่เป็ดได้ผักแล้วก็ได้ก้อนเห็ดแล้วไป
น้องแผ่นดินได้มา3อย่างแล้วนะครับมี ผักนะครับไข่เป็ดแล้วก็ เห็ด
ให้เป็ด
นะครับเบ็ดก้อนเพาะเห็ด3ก้อนนะครับ น้องแผ่นดินก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยวฟาร์มนะครับวันนี้น้องแผ่นดินก็จะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ ตอนนี้น้องแผ่นดินก็เปลี่ยนใจจะทำเป็น เทียนเจลแล้วนะครับพอดีน้องแผ่นดินไม่ชอบกระเป๋านะครับ น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็จะทำเทียนเจลนะครับ
สีจะรวมกันเลยนะคะ เป็นสีสองแก้ว
ค่ะ
เป็นสีอะไรบ้างคะ
เอาเป็นสีเหลือง แผ่นดินสีอะไรบอกพี่เขาเร็ว
เอาสีนี้ครับ
เอาสีนี้เสร็จแล้วสีไหนอีกลูก
เอาสีอีกครับ
เอาสีไหน
สีส้มเหรอครับ
สีส้มเหรอครับลูก
สีส้ม
เอาสีส้มเอาสีครีมไหม
เอาสี
สีครีมเอาไหมลูก
คุณแม่กับน้องแผ่นดินกำลังเลือกสีทรายกัน
เนี่ยทำเอง
เดี๋ยวให้พี่เขาตักให้แล้วเราก็จะไป
อยู่นะคะ
แล้วก็สีต่อไป
ทำเอง สีนี้ค่ะ
เอาสีอะไรดีครับ
สีครีมไหม
เขียว
กิน
เอาสีครีมเสร็จแล้วสีไหนบอกพี่เขาสิ
อันแมวเหมียวด้วย
อีกหนึ่งสีครับ
เอาสีบลูไหม
เอาสีบลู
เอาสีนี้ค่ะ
ดินแผ่นดินเรียกแมวเหมียวก่อน
เอาปลาไหม มีปลาโอ้แผ่นดินจะเอาปลา
น้องแผ่นดินจะเอาปลานะครับ
แผ่นดินเอาปลาเอาวางไว้ก่อนปลาไว้ตรงนี้นะ
น้องแผ่นดินเลือกตัวการ์ตูนไว้แล้วนะครับกับคุณแม่นะครับ
ไหนเอาให้ไหนปลาของแผ่นดินแผ่นดินเอาตัวนี้ใช่ไหมลูก
ตอนนี้ใช่ครับ
แม่จะเอาตัวอะไรดีนะแม่หาก่อน แม่อยากได้เต่าแบบนี้มากเลย <laughs> ฉันจะสีเขียว
โอ้ยหนอนตัวอีกหนึ่งอยู่ไหน
แม่จะเอาสีเขียวใส่แล้วแม่ก็จะเอาสีเขียวเหมือนแผ่นดินเลย สีเขียวเสร็จแล้วแผ่นดินเอาสีไหนอีก
เอาสีนี้
เอาสีฟ้าเอาสีส้มก่อน
นี่
น้องแผ่นดินกับคุณแม่กำลังตักทรายสีนะครับโอ้กำลัง สวยเลย
พี่เขาบอกว่าอย่าใส่เกินครึ่งแก้ว นี่ไม่ใส่สีส้ม สุดท้ายแผ่นดินก็จะต้องเป็นสีบลู
แผ่นดินเป็นสีบลู
นี่ เห็นไหมก่อน แผ่นดินดูสิ
ชอบใจ
ว้าคุณแม่ก็ทำเป็นแบบนี้
ตอนนี้ใส่
อันนี้เราหอยใส่ไปแล้วเหรอ นี่เอาอะไรใส่ไป
เอาหอย
เอาหมี เอาอีกอันนึงแล้วหอยอีกอันนึงใส่ตรงไหน
ใส่ตรงนี้ครับ
ใส่ตรงนี้
น้องแผ่นดินก็จะ
นี่ใส่ตรงนี้ครับ
ของแม่มีแล้วอันนี้เป็นของน้องแผ่นดิน
ของแม่ คนละอันครับ
นี่เดี๋ยวให้พี่เขาเทนะดูสิ นี่เสร็จแล้วค่ะ
หนูอยากเอาได้นี้ครับ
เดี๋ยวอันนี้เราก็รอก่อน
ดูของคุณแม่ครับทีเนี้ย
ก็จะใส่เห็ดลงไปแล้ว
คุณแม่ก็ใส่เห็ดแล้วนะครับ
เป็นหนอน
เป็นหนอนไหนหนอนไม่มี
น้องแผ่นดินก็ช่วยคุณแม่ใส่เห็ดนะครับ
เนี่ยน้องแผ่นดินดูแม่จะใส่หอย แผ่นดินอย่าโยนนะ
ดินแผ่นดินต้องเป็นหนอนนี้
มาโยนลงใส่ลงไป อ้ายทำไมหอยเป็นแบบนั้นล่ะลูก
เปลือกหอยหงายท้องนะ คุณแม่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
น้องแผ่นดินก็รอตอนนี้ก็เทเจลาตินแล้วนะครับรอมันเซ็ตตัวนะครับ
รอก่อนลูก
น้องแผ่นดินก็รอนั่งรอเซ็ตตัวกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าของน้องแผ่นดินกับของคุณแม่จะเป็นยังไงนะครับ น้องแผ่นดินระหว่างรอเทียนเจลเซ็ตตัวนะครับน้องแผ่นดินก็จะไป เล่นสนามเด็กเล่นรอนะครับ น้องน้ำน้ำก็จะได้เล่นสนามเด็กเล่นกับพี่แผ่นดินนะครับไปแล้วนะครับน้องแผ่นดินก็ฝึกเดินทรงตัวนะครับไปแล้วนะครับ
ไปเลย
น้องแผ่นดินฝึกเดินทรงตัว ได้ไหมครับเดินดูทางครับลูก
ลอดอุโมงค์สิ
น้องแผ่นดินกำลังจะมาผจญภัยแล้วนะครับลอดอุโมงค์ น้องแผ่นดินก็ลอดอุโมงค์มาแล้ว มาได้ไหมครับมาได้แล้วเอาปีนหน้าผา
ปีนเขาแผ่นดินปีนหน้าผาเร็วๆ
เอาปีนหน้าผาเร็ว
มันกลัว
กลัว
กลัวอะไรลูกปีนขึ้นเร็ว
น้องน่านน้ำขึ้นมารออยู่ข้างบนแล้ว
น้องน่านน้ำขึ้นมาแล้วน้องแผ่นดินปีนขึ้นเร็ว
แผ่นดินมาหาแม่เร็ว
สลับปีนสลับซ้ายขวาเร็วอ๋อน้องแผ่นดินบอกว่ามีบันไดจะปีนทำไมนะครับ น้องแผ่นนั่นน้ำยังขึ้นบันไดเลย
โอ้ยหนูอยากปีน
ปีนไม่ได้ครับมันสูง
อ๋อน้องแผ่นดินก็จะไปขึ้นสะพานเชือกนะคะ เอาไปเร็วเอาปีนหน้าผาตัวนี้ขึ้นไหม
นี่ต้องขึ้นตรงนี้แผ่นดินต้องมาตรงนี้ลูก ไต่สะพานตรงนี้
น้องแผ่นดินก็จะไต่สะพานเชือกไปแล้วนะครับน้องแผ่นดินเดินสะพานเชือกอาจับมาเร็ว
โอ้เก่ง
น้องแผ่นดินเก่งจังเลย
น้องน่านน้ำนั่งรอแล้ว
น้องน้ำนั่งนะ
โอ้ยตัว
ขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ลูก
น้องแผ่นดินขึ้นได้ไหมครับ
ไม่
จับเชือกจับเชือก
จับลูกใช้มือจับ
<laughs> น้องไปนั่งอันเป็นไม้เลยครับ
น้ำมันเป็นอะไร
นั่งตรงนั้นแล้วจับเชือกดีๆครับ <laughs> นั่งได้ไหมครับ ใครสั่น ใครสั่น
เป็นดิน
<laughs> นี่แผ่นดินสั่น น้องแผ่นดินสั่น
นะ
ระวังตกลูก น้องน้ำก็นั่งกับคุณแม่นะ
โอ้มันจะตกมาหน้าน้ำเรา
น้องแผ่นดินปีนขึ้นเร็ว
ปีนขึ้นไปเร็วๆ
ปีนขึ้นไปได้ไหม
ดินเป็นดับเพลิง
เพราะแผ่นดินเป็นดับเพลิง
เนี่ยปีน แผ่นดินปีนดับเพลิงแล้ว
สูง ดินลงข้างล่าง
เอ้าทำไมปีนไม่สุดล่ะลูก น้องแผ่นดินก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
กลัว
กลัวทุกอย่างเลยน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็จะเล่นผจญภัยกันนะครับ
ปีนเหยียบขึ้นไป
มีเด็กไม่กล้าปีนเองนะครับเพื่อนๆน้องแผ่นดินไม่กล้าปีนเองเลย
เหยียบขึ้นไป
จับด้านบนลูก
จับด้านบน
เอามือไปเอื้อมมาจับด้านบน
นี่นี่ ไป
เอื้อมจับไว้
นี
ขึ้นได้เลย
่
ทหารนี้
สะพานนี้น้องแผ่นดินเดินเองได้แล้วครับเอาจับเชือกด้านข้าง
เอามือจับเชือกลูก
เอามือจับเชือกด้านข้าง จับไป
ไปเดิน
เดินเองเร็ว
ไปเดิน แม่เดินตาม
ว้าเดี๋ยวกลัวสะพานโคลงเคลงนะครับน้องแผ่นดินก็ ไม่กล้าเดินเอง
พายุมาแล้ว
พายุพัด สั่นสะเทือนเลย
ลง
ถึงปลายทางแล้ว
นี่มาทางนี้เราจะไปลงสไลเดอร์อันนู้น
น้องแผ่นดินก็
นี
มาฝึก่ เหมือนฝึกทหารเลยคุณแม่
ฝึกความกล้าหาญเพราะน้องชอบกลัว
น้องกลัวทุกอย่างนะครับเราเอาน้องมาฝึกนะครับ เดินข้ามสะพานเชือกนะครับน้องแผ่นดิน
นี่เห็นไหมฝึกความกล้า
ก็เดินข้ามกับคุณแม่มาแล
เก่ง้มากไป
ว เก่งจังเลย
หนูอยากเล่นไซไฮหนูอยากเล่นไซโดด้านนู้น
อ้าวงั้นก็ต้องเดินกลับเดินกลับ
เอาเดินกลับเร็ว น้องเดินเองไม่ให้คุณแม่จับ
รอบนี้แม่ไม่จับนะให้น้องจับเชือกนะ
แม่ไม่จับน้ องเดินเองครับ
แม่จับ ไปเดินไปเลย
เห็นไหมเดินเองได้เห็นไหม้
เอ ยเก่งจังเลย
เอ้ยน้องไปเองได้เวลิกูดแล้วนี่
ไป
น้องแผ่นดินก็เดินข้ามเองแล้วนะครับ ได้ไหม
ได้
ได้นะเห็นไหม ว่าไอ้ข้ามมาแล้วน้องแผ่นดินก็จะมาสไลเดอร์ตรงนี้นะครับ เอาเร็วๆเอานั่งลงสไลเดอร์ดีๆครับ
แม่เราแม่
แม่นั่งให้แม่นั่งด้วยอ่ะ
คุณแม่ก็จะลงอันนี้พร้อมกันกับน้องแผ่นดินครับ1 2 3ลงก่อนคุณแม่แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาไปรับเทียนเจลของน้องแผ่นดินกับคุณแม่แล้วนะครับ คุณแม่กับน้องแผ่นดินก็ทำการออกไปแล้วนะครับ
ไปทางไหนเอ่ยไปทางไหนเอ่ย
ออกจากสนามเด็กเล่นไปแล้ว
หลงทางหรือเปล่ามาทาง
น้องแผ่นดินก็หลงทางแล้วนะครับวิ่งกลับมาแล้วไปเจอกันที่รับเทียนเจลนะครับไปกันเลยน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็มาถึงแล้วนะครับเราจะเข้าไปรับเทียนเจลกันนะครับ
เห็นไหม
น้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็ได้เทียนเจลแล้วนะครับ
ได้แล้วมาดูสิ มาดูผลงาน
มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง
มาดูผลงานของเราซิน้องน้ำนั่งกัน
น้องแผ่นดินยกโชว์เพื่อนๆซิ
นี่แม่มาให้ดู
ของน้องแผ่นดินนะคะ
นี่อันนี้ก็เป็นของแม่
อันนี้ของคุณแม่นะคะไม่ชนกันครับจะแตก
มันจะแตกลูก นี่สองอันเล
อันนี้ก็เป็นผลงานของน้องแผ่นดินกับคุณแม่นะคะเทียนเจล
ย สวยไหม นี่เก็บก่อน
สวยๆเลย
เก็บใส่ถุง
เหมือนเทนเจียวเหมือนเทนเจียวไหม
ขาปะ
วันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านน้องแผ่นดินแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับเอาแผ่นดินมาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว บ๊ายบายครับ